ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับนายเจษครับแฟนคลับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ
อืม
พูดถึง พรรคเพื่อไทยณวันนี้นะครับ หรือถ้ามองย้อนกลับไปนี่
อืม
เป็นพรรคของทักษิณพูดง่ายๆตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนแล้วมาเพื่อไทยเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพรรคการเมืองของทักษิณเนี่ย
อ่า ครับ
เดินมาสู่จุดที่ตกต่ำที่สุด
อืมอืม
การไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเสียงแล้วทำไม่ได้ คนไม่เชื่อถือหรือแม้กระทั่งการบริหารต่างๆในการเป็นแกนนำรัฐบาลชุดปัจจุบันโดยมีนายกแพทองธารลูกสาวของทักษิณเป็นนายกเนี่ยนะ แล้วล่าสุดมาเจอเรื่องที่
ครับ
ทั้งทักษิณทั้งลูกอ่ะไม่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นนะก็คือไปหลง
เจอเหมือน
พลาดท่าให้กับฮุนเซนนะ
อ่า
แล้วมันมีคลิปเสียงเข้ามากลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเข้าทางตีนของฝ่ายตรงข้ามที่ไปก่อม็อบใหญ่อยู่ณเวลานี้ทั้งที่ม็อบมาไม่รู้เป็นเดือนๆเป็นปีแล้วเนี่ยนะไม่มีใครเอาด้วยเนี่ยนะ
ครับ
พอได้เรื่องนี้เข้ามาเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะฉะนั้น
ครับครับ ครับ
ถ้าจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย มันจบแล้วครับเพื่อไทยเนี่ยนะ คำนี้เนี่ยมันจะสื่อความหมายตรงนี้ได้ชัดอยู่ใช่ไหม
อ่า คือมันไม่จบได้ไงนะแมวผมพูดตรงๆนะเอาแบบจริงๆอาจจะไม่มองที่จบก็ได้คือคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยพรรค ไทยรักไทยพลังประชาชนจนมาถึงเพื่อไทยหรือพรรคคุณทักษิณเนี่ย มันเหมือนยาหมดอายุอ่ะเอางี้ดีกว่า จากที่ครูคนรักษาหายทุกอย่างแก้ปัญหาเศรษฐกิจยิงลากย่าโอ้สูตรตั้งนู่นตั้งนี่จนกระทั่งปราบผู้มีอิทธิพลปัญหาสังคมมันปราบได้หมดแต่ตอนนี้ ขอพูดแบบภาษาคนไทยได้ไหมภาษาเรานี่พูดทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
พูดนะจิ๊ด พูดภาษาถ้าพูดภาษาเขมรได้จะพูดเขมรก็ได้นะ
<laughs>
ภาษาเขมร
ผม คือจริงๆนะ อยากจะพูดอยู่เหมือนกันนะพูดไม่ได้ <laughs> คือมันบอกไม่ถูกนะแบบทำอะไรไม่ได้สักอะไรสักอย่าง มันเหมือนยาหมดอายุจากคนที่เคยเก่งคุณทักษิณเมื่อก่อนออกมาตอนเป็นเพื่อไทยตอนเป็นเพื่อไทยรัฐบาลใหม่ๆเห็นไหมออกมาฉายไอเดียรุ่นฉายไอเดียที่ทุกคนก็ฟังไปเชื่อ
แล้วนะคิดไอ้เรื่องที่คนหวังมากที่สุดก็คือเรื่องแก้ปัญหาเศรษฐกิจเรื่องปากท้องอ่ะ
แต่ตอนนี้ ใช่ใช่
กิน
ใช่เพราะเคยทำสำเร็จ
อะไรนะ มี นายจิตไอ้คำนี้นี่มันทิ่มแทงเขากลับอยู่ตลอดเวลาคือมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วพ่อยังมาโม้อีกว่าถ้าเศรษฐกิจประเทศนี้เพื่อไทยแก้ไม่ได้ก็ไม่มีใครแก้ได้แล้วเนี่ย ไอ้คำนี้แหละมันย้อนมาบาดคอเพื่อไทยเนี่ย
เออเออจริงๆใช่ไม่มีใครแก้ได้จริงๆเพราะคุณไม่ให้ใครเขาแก้เลยเพราะคุณไม่ยอมไปไหน คือสภาพของเพื่อไทยของรัฐบาลเพื่อไทยตอนนี้มันหมดแล้ว มันหมดแล้วจริงๆมันอยู่ในจุดที่จุดเป็นจริงในสภาพของรัฐบาลเพื่อไทยแม้กระทั่งอุ๊งอิ๊ง คือปกติก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วเจอมนต์เขมรเข้าไปอีกหนักเข้าไปอีก
อืม อืม
มันไม่มีอะไรเลยมนต์เขมรนี่แทบจะไม่มีอะไรมันทำเราทุกคนก็รู้สันดานทำให้เรารู้สันดานของเพื่อนคุณทักษิณ คือจริงๆรู้ได้ทันทีว่าอ๋อคบกันได้ คนอย่าง ผมเคยชื่อก็ได้ขออภัยที่เอ่ยนามคุณฮุนเซน คนอย่างคุณฮุนเซนนี่อย่างอะไรนี่พูดจริงๆไม่มีใครคบหรอก ผมเห็นคุณทักษิณคบได้อยู่คนเดียว
เออ เออ
คนอื่นเขาไม่คบ คือนิสัยอย่างนี้ใครจะไปคบอ่ะพูดตรงๆเถอะ
อา
คือถ้าคุณจะลบคุณจะว่าอะไรคุณก็ว่าแบบนายกแบบผู้นำประเทศเลยแบบนักเลงเลยแต่อันนี้
อา อา
แบบไหนเขาเรียกแบบไหนผมไม่อยากพูดไม่อยากเปรียบเทียบ
<chuckles>
คือเหมือนบ้าน เพื่อนบ้านทะเลาะกันแล้วเอา ก้อนหินมาขว้างหลังคาเขาแล้วตัวเองก็แอบอยู่ในบ้านอย่างนี้มันเหมือนใครอ่ะ ออกมาคุยกันแล้วว่าคุณอย่างนั้นคุณอยากได้อย่างนี้คุณอย่างนี้อย่างนี้อาม่ามาเลย นะ
<chuckles>
และสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งไปพูดกับคุณฮุนเซนผมขอใช้ว่าคุณฮุนเซนก็แล้วกันจะได้สุภาพหน่อย
อืม
มัน หลายคนก็บอกคุณอุ๊งอิ๊งขายชาติม็อบออกมาขายชาติขายแผ่นดินพวก คนไทยหัวใจเขมร คือผมไม่ได้มองเรื่องขายชาติเลยเพราะคุณอุ๊งอิ๊งขายไม่ได้อยู่แล้วอยู่ๆจะไปยกแผ่นดินตัวไหนเขายกแผ่นดินไม่มีทางคุณอุ๊งอิ๊งไม่มีทางทำอย่างนั้นได้เลยครับแต่คุณอุ๊งอิ๊งก็ยังเป็นคุณอุ๊งอิ๊งคือไม่มีสมอง ไม่มีแบบ คือหลายคนก็บอกคุณอุ๊งอิ๊งไร้เดียงสาอ่อนหัดคุณอุ๊งอิ๊งทำโน่นทำนี่ มันก็คือไม่ได้ทำอะไรหรอกจริงๆคุณอุ๊งอิ๊งนี่ไร้วุฒิภาวะที่จะเป็นนายก บอกกันตรงๆมาแต่แรกแล้ว แต่คุณทักษิณพยายามจะปั้นโดยลักษณะแล้วคุณนี้ไม่มีคุณสมบัตินายกเลย เนี่ยโอเคใช่คนรุ่นใหม่เพื่อจะดึงคนรุ่นใหม่มาบริหารประเทศทุกคนก็ให้โอกาส แต่สิ่งที่ผ่านมายังไม่ได้ทำอะไรทำอะไรไม่ได้เลยพูดกันตรงๆเลยทำอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊ง มีอยู่ เจ๋งที่สุดแค่นั้นคือตอนนี้คือความทนทาน ผมไม่อยากใช้คำว่าอย่างอื่นนะ เป็นคนที่ทนมากทนเท้าถ้าเป็นนักมวยเขาเรียกทนมือทนตีนโดนสารพัดนะแมว ทั้งนิติสงครามทั้งสภาวะแวดล้อมทั้งอะไรโดนด่าโดนกันแกก็อยู่ได้ คือในสภาพทั้งคนอุ๊งอิ๊งทั้งรัฐบาลตัวนี้ จบไปแล้วครับอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แน่นอน จะยุบสภาจะลาออกว่าไปเลยอยู่ไม่ได้มานานแล้วมาเจอมนเขมรเข้าไปอีกหนักเข้าไปอีก มันจบแล้ว คุณอุ๊งอิ๊งเองก็ไม่ยุบสภาก็ลาออก แต่ เพื่อไทยยุบสภาก็ลาออกเพราะอะไรถึงไม่กล้ายุบ พอยุบแล้วก็จบ ไม่มี มันกลับมาไม่ได้อีกแล้ว
คือไม่ คิด ถ้าเพื่อไทยยุบนะรอบนี้เนี่ยจบอย่างที่นาจิตว่าเนี่ยนะ
ครับจบ
แล้วสิ่งที่ฝ่ายอนุรักษ์กลัวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเพื่อไทยกลัวนะพรรคอื่นๆเนี่ยฝ่ายผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยนะ
ครับ
ผู้มีอำนาจนอกระบบเนี่ยนะก็กลัวพรรคประชาชนหมดนะจิตเพราะว่าพรรคประชาชนจะมาแบบเยอะแน่
ครับ ใช่ ใช่
แล้วจะถล่มทลายหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าที่สำคัญนะจิตที่เขาไม่กล้ายุบสภาถ้าเกิด เลือกตั้งแล้วเนี่ยพรรคประชาชนมาเยอะเนี่ยนะไอ้ฝ่ายปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะตั้งรัฐบาลไม่ได้นะจิต
ครับ
พอเขากลับมาเป็นรัฐบาลไม่ได้นี่เขาเสียประโยชน์มหาศาลเขา
เนี่ย
control ไม่ได้นะ ค
ครับ
ือฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยกับรวมทั้งผู้มีอำนาจที่เป็นรัฐพันลึกอะไรที่พูดกันเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ไอ้เกมเลือกตั้งเนี่ยถ้ามันไปอยู่ในสนามเลือกตั้งอยู่ในมือของประชาชนเนี่ยเขา control ไม่ได้นะจิต
ครับนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้อยู่ในเกมของการยื้อการเป็นรัฐบาลไปอย่างนี้แหละ เอาถ้าแบบเลวร้ายที่สุดสำหรับเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยก็คืออาจจะ
ครับ
อิงอาจจะโดนสอย แล้วก็เลือกนายกกันใหม่
อ่า
แล้วก็เลือกนายกกันใหม่ทีนี้ทำยังไงที่นายกยังเป็นของคนของเพื่อไทยก็คือเอาชัยเกษมนิติสิริมานั่งใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วในส่วนของฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยก็ยังแบ่งจัดสรรผลประโยชน์กันแล้วที่สำคัญคือ
พูด
ไอ้ดีลลับเนี่ย ที่มีผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องอยู่เนี่ยนะที่เขาก็ยัง control ทักษิณได้อยู่ ใช่ไหม
ครับครับ
แต่ถ้ายุบสภาเนี่ยมันไปอยู่ในมือประชาชนไง
นี่แหละครับ ครับใช่ใช่
แม้ เลือกตั้งเข้ามาแล้วเนี่ยแม้เลือกตั้งเข้ามาแล้วเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาแทรกแซงได้เนี่ยนะในเกมอำนาจเนี่ยนะ
อ่าอ่าครับ
แต่ว่าถ้าเกิดประชาชนมาเยอะๆเนี่ยเขา control ไม่ง่ายไงนะจิต
ใช่ใช่
จะ
อืม
เล่นงานพรรคประชาชนแบบทื่อๆดุยๆตรงๆเนี่ยมันก็ยากขึ้นไงนะจิต
ใช่ ครับครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้พรรคเพื่อไทยอยู่ได้
นี่แหละคือ
ด้วยการอำนาจเหนืออำนาจอยู่ เอาอย่างให้ดีกว่าแล้วกับรัฐมนตรีกลาโหมกักไว้ เพื่อรอบิ๊กคนหนึ่งเข้ามา3 เดือนจะเข้ามาอย่างนี้ ถ้ามองตามหลักและ3 เดือนรัฐบาลอยู่ถึงหรือเปล่ายังไม่รู้แต่เมื่อนี่แหละครับมันมีอำนาจที่เหนืออำนาจมีอำนาจต่างๆที่มาถ้าเป็นเกมการเมืองทั่วๆไปยุบสภาไปนานแล้วครับไม่ยุบสภาก็ลาออกหรือไม่ก็มี action อะไรต่างๆนานาไปเรียบร้อยแล้ว เพราะสถานการณ์ตัวนี้มันเลวร้ายมากกว่าที่เคยทำมาตั้งเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลในยุคของคุณทักษิณยุคของ คุณยิ่งลักษณ์หรือยุคใครก็แล้วใครสถานการณ์ตัวนี้เลวร้ายกว่ายุคนั้นอีก แต่ก็เพราะอะไรเพราะอำนาจ อำนาจที่เหนืออำนาจพรรคการเมืองไม่ใช่คนมีอำนาจสูงสุดเท่านั้นเอง ก็พยายามเลี้ยงดูเลี้ยงเหมือนเลี้ยงผมไม่อยากบอกเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรว่าไปประคองกันไปอย่างนี้ แล้วก็พรรคประชาชนที่ได้คะแนนขึ้นมา ให้ผมพูดแบบเป็นธรรมที่สุดพรรคประชาชนเองก็ไม่ได้โชว์อะไรที่มันโดดเด่นแต่เขาสิ่งเดียวที่เขามีอยู่คือจุดยืน เขามีจุดยืนที่มั่นคง แม้กระทั่งพรรคภูมิใจไทยที่ออกมาเป็นฝ่ายค้านแทนที่เป็นพรรคอื่นต้องโดดกระโดดฮุบนะผมพูดตรงๆพรรคฝ่ายค้านอื่นต้องมามาแล้วมาพวกเรา
เออ
อธิปรายไม่ไว้วางใจแต่นี่เขาก็มีจุดยืนของเขาไม่ใช่นึกอยากอภิปรายก็อภิปรายอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ทำ
เออ
คือแน่นอนว่าเขาก็มีจุดยืนของเขาแต่คะแนนที่มาแบบถล่ม
มันนอกจาก นายคิดนอกจากจุดยืนแล้วเนี่ยเขาไม่หลงไปตกเป็นเครื่องมือคนอื่นด้วยไง
ใช่ใช่ใช่คือมันมีจุดยืนอยู่แล้วแน่นมันก็เลยไม่ไป เพราะถ้าไปก็ไปในจุดยืนของตัวเองอย่างนี้ได้ถ้าคุณมาเข้าในจุดยืนอย่างฉันก็ไปอะไรประมาณอย่างนั้นแต่นี่เขามีจุดยืนเขานี่คือสิ่งหนึ่งที่แล้วคะแนนถล่มทลายมาจากไหนจะสมมติเอาดูจากโพลไหมคุณเท้งพรรคประชาชนได้มาที่1พรรคเพื่อไทยไปอยู่ที่3พรรครวมไทยสร้างชาติมาที่2อย่างนี้
ใช่ ใช่ เออ ครับ
คะแนนของไม่มาจากไหนมาจากเพื่อไทยโยนให้ทั้งนั้น มาจากรัฐบาลเพื่อไทยโยนให้มาจากคุณอุ๊งอิ๊งโยนให้ คือหมดไปเลยคะแนนทุกอย่างจบไปหมดเลยเพื่อไทยไม่เหลือแล้วตอนนี้ จะนับหนึ่งใหม่ก็ไม่ใช่รู้ก็อย่างที่บอกไม่รู้นับจากไหนนับจากลบหรือนับจากศูนย์ นะครับเพราะตอนนี้ก็คือ
ครับ
เลือกตั้งใหม่ ก็อยู่ที่ว่า ยังไม่ยอม ก็ยังลากกันไปเรื่อยๆลากกันไปอย่างน้อยๆก็3
เออ
เดือนจนกว่าบิ๊กแก้วจะออกมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแต่ผมมองดูแล้วว่าบ้านเมืองจะอยู่ยังไงนะแม่ ตอนนี้เศรษฐกิจใครแก้ รัฐบาลเอาโอเคโปรดเกล้าออกมาแล้วรัฐบาลครม.ชุดใหม่ออกมาแล้วแต่หัวหน้ารัฐบาลก็คือท่านนายกก็ยังเป็นคนเดิมก็คือเป็นคนที่ยัง ไม่ประสีประสาอะไรอยู่อย่างนั้น และหัวหน้ายังอยู่ตรงนี้หัวหน้ารัฐบาลยังอยู่ตรงนี้และลูกน้องรัฐบาลคณะรัฐมนตรีต่างๆจะทำยังไงครับ โอเคอาจจะมีคนรุ่นใหม่เข้ามาทำโน่นทำนี่แก้ปัญหาเศรษฐกิจหลายคนก็บอกว่าคะแนนของเพื่อไทยตกลงมาอีกหน่อยมาทำงานแล้วกู้เศรษฐกิจได้กู้อะไรได้คะแนนก็มาเอง แน่นอนครับพูดถูกต้องทุกอย่างแต่จะทำได้ไหม ผมมองดูแล้ว ถ้าทำได้ก็ทำได้นานแล้วสิทำไมจะเพิ่งมาทำตอนนี้
เออ
ปัญหาทุกอย่างไม่ได้ไปไหนเลยยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างและทำไมเมื่อก่อนไม่ทำไม่เห็นทำได้ ก็ปัญหาคืออยู่นี้แล้วใครเชื่อ แล้วนายกก็จะเป็นคนเดิม ต่อให้รัฐมนตรีพิเศษวิโสมาจากไหนถ้าเป็นนายกคนเดิมเป็นอย่างนี้ ประเทศชาติจะไปยังไง เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราก็บอกมันจบแล้วครับนายมันจบแล้วครับเพื่อไทย จะทำยังไงคุณก็ต้องมีทางเดียวก็คือหนึ่งคุณก็ต้อง ไม่ใช่แค่นับหนึ่งใหม่ต้องปรับทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวรัฐมนตรีตัวนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีตอนนี้คุณแพทองธารไม่มีความที่จะลากสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้อย่างแน่นอน โพลออกมาก็ตกไปอยู่อันดับ5อันดับ6จากที่เคยอยู่แพ้อยู่อันดับ2อันดับ3ตอนนี้หล่นวูบไปมันชัดเจนครับ คำว่าโพลนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาไปเอามาแบบเสกมานะครับไม่ใช่ไปเดามามีการสำรวจประชาชนแล้วจากคะแนนเสียงของประชาชนจากเสียงของรัฐบาลหรือจากเสียงของเราที่ผมพยายามให้โอกาสคุณแพทองธารมาตลอดตอนนี้มันไม่ได้หรอกครับ ให้โอกาสอีกแล้วมันไม่ไหวเพราะทุกคนเดือดร้อนกันหมดแล้ว สภาพเศรษฐกิจตกต่ำไปเรื่อยคนไม่มีทำมาหากินแล้วก็ยังไม่เห็นว่ารัฐบาลจะทำอย่างไง ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวลดลงอย่างเงี้ย ส่งออก เติบโตเพราะเร่งส่งออกแต่ปีหน้าก็จะเจอทั้งปัญหาทั้งปัญหาอะไรและจะแก้ยังไง สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเหมือนกับ ให้ยาก็ให้ยาแบบไม่ถูกหรือยังไงนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมถึงบอกว่าจะทำยังไงจะยื้ออำนาจยังไงเป็นยาหมดอายุ จะปราบผู้มีปราบผู้นั้นเหมือนเดิมมันทำไม่ได้ผลงานก็ไม่มีเพราะฉะนั้นคงไม่ต้องพูดถึงว่า อาการจะเป็นยังไง อาการตอนนี้มันฟ้องมาหมดแล้วโพลทุกโพลระบุชัดสำรวจมาตอนไหนก็คงหนีไม่พ้นคะแนนก็ตก ไปไหนก็ไม่ได้ นะครับ ทุกคนพรรคการเมืองตอนนี้ก็คือเป็นพรรคการเมือง ทุกคนก็อยากได้ของใหม่ แน่นอนสิ่งที่ผมเห็นชื่อรายชื่อคณะรัฐมนตรีแล้วผมก็ต้องยอมรับว่าโอเคเป็นคนใหม่บางคนเราก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่รุ่นใหม่แต่มันมองแล้วมองไม่เห็นความหวัง เพราะว่า คนรุ่นใหม่ที่ว่านี้ เราก็ไม่รู้มันก็คือ พูดจริงๆนามสกุลรุ่นเก่านะพี่ดีกว่า <laughs> นามสกุลก็ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่มามันจะฉายแววไปได้ขนาดไหน มันจะส่งพลังไปได้ขนาดไหน ในขณะที่นายกยังเป็นคนเดิม เพราะฉะนั้นเพื่อไทยตอนนี้ที่ต้องแก้ ที่ต้องสร้างถ้าคือยังไงก็หนีไม่พ้นนะยังไงก็เป็นเพื่อไทยรัฐบาลเพื่อไทย เปลี่ยนนายกเถอะ และผมก็ยังมองไม่เห็นคุณจันเกษมคุณชัยเกษมสักเท่าไหร่ ผมมองดูแล้ว แหม มันหมดยุคแล้วเอาพูดกันตรงๆเลยแต่ว่าอาจจะดีเพราะเรา เห็นคุณแพทองธารมาจนหมดแล้วมันไม่ได้มีความหวังอะไรอ้าวชัยเกษมก็ชัยเกษมทุกคนก็อย่างนั้นแต่ว่า โอกาสของคุณชัยเกษมมีน้อยมากถ้าหากมาเดือนสองเดือนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยมันจะจบเร็ว ผมก็ยังไม่เห็นคนใหม่ นอกจากไปเอาพรรคอื่นนอกจากจะดึงคุณอนุทินจะดึงใครดึงคุณจุรินทร์ดึงอะไรไปอีกเรื่องหนึ่งแต่แน่นอนว่าในลักษณะอำนาจอย่างนี้ไม่มีทางเป็นคนอื่น ยกเว้นถ้าเพื่อไทยยังเป็นรัฐบาลอยู่คงไม่เอาคนอื่นแน่นอนมันก็คงเป็นคุณชัยเกษม เหลือคุณชัยเกษมอยู่คนเดียว นะครับแต่ว่าสิ่งที่ คุณจะบอกมามันต้องมีอะไรเฉียบขาดและเฉียบพลัน สร้างความมั่นใจให้คนได้อย่างทันทีเพราะไม่งั้น คะแนนมันจะไม่มาเนื่องจากมันติดลบ ปกติเราพูดถึงม็อบนะแมวนะหลายคนก็เบื่อ
อืม
หลายคนก็เบื่อเพราะพูดถึงม็อบวุ่นวายแล้วเหรอพูดถึงปฏิวัติเอาอีกแล้วเหรอแต่ พอม็อบออกมา เขากลับมีกำหนดเวลา มีตารางเวลาพูดกี่นาทีดีๆแล้ว 3 ทุ่มไปอย่างนี้ ตอนแรกเรานึกว่าคงจะวุ่นวายแน่นอนแต่มาถึงโอ้มาอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย แม้ว่าจะมีการคุณสนธิอาจจะพูดถึงการปฏิวัติแต่พูดจริงๆนะ โดยคำพูดและโดยเนื้อหา มันก็ไม่ได้แสดงว่าเชิญชวนสักเท่าไหร่หรอกเพียงแต่แกพูดถึง
เฮลนะจิต ครับนะจิต สนธิเนี่ยเขาไม่ได้ยุยงนะจิตมันใช่อย่างที่คิดว่าเขาไม่ได้ยุยงแต่มันเข้าข่ายการพูดมันเข้าข่ายเป็นการส่งเสริม
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ อ่าอ่า
รัฐประหารหรือเปล่า นะจิตอย่าลืมนะคนแบบสนธินี่เขามีแท็กติกมีความสามารถในการพูดในการใช้ภาษาในการสื่อสาร
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
เหลี่ยมมุมในการพูดของสนธิเนี่ยเขาไม่ใช่
ครับ
ว่าคือไม่มือใหม่ไม่ต้องพูดถึงเขาไม่ใช่มือใหม่อยู่แล้ว
ไม่ใช่มือใหม่
แต่เขาเก๋าในเรื่องของการพูด
ไม่ใช่แน่นอน อ่า อ่า
นะเจ๊ไปฟังให้ดีดิเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามันเกิดวิกฤตวิบัติเนี่ยทหารเขาก็จะเข้ามาแก้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้วิบัติรัฐบาลก็แก้กันไม่ได้อะไรทำนองนี้นะเจ๊
ครับ อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าเออ
สนธินี่
นั่นแหละ
เขาเหลี่ยมมุมในการพูดเขาไม่ใช่ธรรมดา
โอ้ยเขาพูดระวังทำนองว่า ถ้าทหารเขาจะเขาคงไม่มาบอกผมหรอกแต่ขอร้องอย่าเอานายพลมาเป็นรัฐบาลให้คุยกับประชาชนพูดดีพูดดีแต่ เข้าทางอยู่ดี
ใช่ใช่
<laughs> เข้าทางพรรคเพื่อไทยเข้าทางพรรคประชาชนออกมา
อ่า พูดฟัง
<coughs> ว่าม็อบชวนทหารออกมาปฏิวัติเข้าทางอยู่ดีนะครับซึ่งโอเค
อืม
<coughs> ไอ้พูดอย่างนี้ก็มันก็อย่างนั้นแหละครับมันก็แปลว่า ม็อบเองก็ พูดกันตรงๆว่าจากที่ไม่ พอใครพูดถึงม็อบนี่เขาจะส่ายหน้าเอาอย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้กลายเป็นว่าพูดถึงม็อบก็ส่ายหน้าในช่วงนั้นนะครับพูดถึงรัฐบาลก็ส่ายหน้ามันก็จะไปกันไม่ได้แต่ตอนนี้เท่าที่ดูคนมามันก็แสดงว่ามันมีการยอมรับ
ครับ
พอสมควรมันอาจจะเกิดจากมนต์เขมรก็ได้เอางี้ดีกว่าจากที่คุณแพทองธารไปพลาด ทำให้รู้สึก ขายชาติ ข้อหารุนแรงขึ้นมามันทำให้เกิด ม็อบเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมันทำให้พรรคเพื่อไทยนี่ จะต้องเดินหน้าให้ดีกว่านี้ทำอย่างไรคุณให้ดีกว่านี้ทำอย่างไรคุณที่บอกว่าต่อไปถ้าคณะรัฐบาลใหม่เข้ามาแก้ปัญหาได้แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นมาเองเพื่อไทยก็จะคะแนนถูกต้องพูดถูกต้องทุกอย่างแต่จะทำได้ไหม ผมเองภาวนาให้คุณทำได้ครับเพราะผมเองก็ไม่อยากให้มีม็อบไม่อยากให้มีรัฐประหาร ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็จริงๆถ้าบอกว่าไม่อยากให้มีเพื่อไทยมาบริหารมันก็ทำไม่ได้ มันก็ต้องทนเพื่อให้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย แต่ทำอย่างไร คุณจะสามารถทำงานนี้ไปได้ด้วยดี โดยไม่มี อย่างอื่นเข้ามาถึงและคุณก็กล้ายุบสภาที่จะ เลือกตั้งกันใหม่ โดยที่คุณ ตอนนี้เท่ากับว่าน้าแมว ถามจริงๆเถอะ
ครับ
ตอนนี้รัฐบาลก็เสียงปริ่มน้ำผมยังไม่รู้จะเดินหน้ายังไง พอสมมุติว่าทางพรรคเล็กพรรคน้อยตอนนี้มีเสียงหมด พูดเสียงดังมาหรือใครหรือเพื่อไทยทำเสียงดังผมถอนตัวนะ ให้ผมงั้นผมถอนตัวนะนั่นแมวจะไปยังไงเนี่ย
อืม อืม
ทุกคนก็ต่อรองอำนาจกันอยู่ก่อนจะตั้งไม่ได้เห็นไหมต่อรองต่อรองต่อรอง
นี่แล้วนาชิตคอยดูรัฐบาลครม.ใหม่นี่นะเสียงปริ่มน้ำแบบนี้นะสภาเสียงปริ่มน้ำแบบนี้นาชิตคอยดูว่าในสภาเนี่ยกว่าจะผ่านกฎหมายแต่ละฉบับนี่เตรียมตังไว้เยอะๆแล้วกัน
<coughs> รัฐมนตรีที่ <coughs> กับ โอ้โห
เตรียมกล้วยไว้เยอะๆรับรองโดนต่อรองเรียกกล้วยระเบิดเถิดเทิงแน่เพราะอะไรนะชิตรู้ไหม
จะเดิน แน่นอนครับ
คือบรรดาสสพวกนี้เนี่ย โดยในกลุ่มโดยเฉพาะในกลุ่มที่ต่อรองได้เนี่ยนะพวกพรรคย่อยๆเนี่ยนะ
ครับ
เขาหายไปสัก5
กับ
คน 10 คนนี่ก็จบเห่แล้วนะเพราะฉะนั้นเขาจะต่อรอง
ใช่ ใช่ใช่
เขาจะต่อรองเขาต้องเตรียมกล้วยไว้
อ่า ใช่
นะจิตเลือกตั้งสมัยหน้านี่เขาต้องใช้เงิน
อ่า ใช่
ไอ้พวกเนี้ยมันต่อรองระเบิดเถิดเทิงแน่
นี่แหละครับ นี่แหละครับเมื่อก่อนคือเป็นเกมสองพรรคใหญ่สู้กันแต่ตอนนี้ทุกพรรคมีพลังหมดเพราะคุณขาดไป5-6 เสียงคุณตายอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจะเดินกันยังไงหมดกล้วยไปปุ๊บบุกหมดกล้วยไปกี่ไร่ถึงจะพอ
แล้วคนที่ช่วยทักษิณนะจิตคือธรรมนัส
แล้ว ครับ อ่า
ธรรมนัสนี่เป็นตัวช่วยทักษิณ
อ่า
ไม่รู้แหละผมว่าจะให้ธรรมนัสเตรียมกล้วยหรือใครเตรียมกล้วยนะเตรียมไว้เยอะๆเลย
ครับ
เจอแน่
คือ คือ แล้วมันสภาพมันจะยังไงนะแมวประชาชนจะไปแบบไหนนี่ผมมองแล้วผมปวดหัวแทนเลยเนี่ย
ก็นี่ไง ก็นี่ไง
นี่แหละ นี่แหละกลายเป็นว่าต่อไปนี้การเดินต่อไปนี้เป็นการต่อรองซึ่งอำนาจ เพื่อใคร เพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองเหรอผมขอถามงี้แหละ และตอนนี้ประชาชนจะอยู่ตรงไหนผมก็เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนยอมรับว่าเหนื่อยแทนมากๆกับรัฐบาลชุดนี้จะไปอย่างไงจะเดินอย่างไงเพราะว่าหนึ่งเสียงปิ่มน้ำอย่างที่บอกอำนาจต่อรอง
ครับ
พรรค10เสียงก็มีอำนาจต่อรองจากพรรคเมื่อก่อนพรรค10เสียงนี่ต้องเงียบครับ ต้องเงียบครับขอนั่งเก้าอี้ก่อน แต่ตอนนี้10 เสียง
อาทิตย์เราตลก
ได้แหละครับนี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ต่อไป
เรา
รัฐบาลเพื่อไทยจะทำอย่างไรผมรู้ว่าคุณทักษิณสามารถบริหารอำนาจตรงนี้ได้ดีแต่ว่าพอบริหารได้ดีแล้ว การเมืองตัวนี้จะสร้างผลประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างที่คุณพูดได้ไงว่าคะแนนจะมาเองกรุณาเถอะครับกรุณาถ้าไปไม่ไหวจริงๆก็คืนอำนาจให้ประชาชนเถอะครับขอร้องครับ สวัสดีครับนี่ครับน้าแมวครับ
ก็ตามนี้แหละครับ คือดูสภาพแล้วนี่ต้องบอกว่าหมดสภาพถดถอยตกต่ำที่สุดสำหรับเพื่อไทยจริงๆนะครับ
โอ้ สุดยอด
ก็ติดตามดูกันต่อไปครับนี่คือ Spotlight24 กับผมพิสิทธิ์ ตันทิวแล้วก็นาจิตคุณเทพสิทธิ์โมริชาติแล้วเจอกันใหม่ครับ